สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาทำการลบไฟล์ขยะเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ เป็นตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 2 ครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ temp เปอร์เซ็นต์ครับ temp นี่ก็ย่อมาจาก temporary แปลว่าชั่วคราวครับ เราก็จะเข้าไปลบไฟล์ขยะกันนะครับ เข้าไปคลิกที่ตรง start นะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า run ครับ R นะครับ un run นะครับ คำสั่ง run ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกคำว่า run ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า run ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะขึ้น run ขึ้นมา แล้วก็คลิกคำว่า run ครับ R ตัวแรกจะเป็น R พิมพ์ใหญ่นะครับ un เป็นพิมพ์เล็ก คลิกเข้าไปครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วก็พิมพ์คำสั่งครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ T พิมพ์ใหญ่ครับ แล้วก็ E พิมพ์เล็กครับ M พิมพ์เล็กครับ P จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ครับ temp ที่แปลว่าชั่วคราวนะครับ temporary นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคครับ จากนั้นก็จะเข้ามาที่ temp แล้วนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าเวลาเราทำงาน มันก็จะมีไฟล์เป็นไฟล์ชั่วคราวนะครับ แบบนี้นะครับ ในการทำงานของเราแต่ละครั้งนะครับ จากนั้นผมจะคลิกขวาครับ เพื่อดูว่ามันมีข้อมูลเท่าไหร่ครับ จากนั้นคลิก property มี1ไซส์นะครับ 1.09 กิกนะครับ size on disk 1.11 กิก content 6,435 ไฟล์ 2,201 โฟลเดอร์นะครับ ซึ่งก็มากอยู่นะครับ จากนั้นก็มันก็ประมาณ1นะครับ ไซส์ของมันนะครับ ไซส์บนดิสนะครับ 1.11 กิกเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับตรงนี้ ยิ่งอยู่นานวันนะครับ อันนี้ผมเพิ่งลง Windows ไปได้ประมาณเดือนเดียวเองครับ ก็มีไฟล์ขยะเต็มเลยนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะลบออกไปเลยนะครับ ไม่เอานะครับ กดปุ่ม Ctrl ที่แป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ จากนั้นก็กดปุ่ม A นะครับ เป็นการกด 2 ปุ่มนะครับ เป็นการเลือกทั้งหมด กดปุ่ม Shift นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Delete นะครับ ถ้ากดปุ่ม Shift กดปุ่ม Delete ก็จะเป็นการลบแบบถาวรนะครับ แต่ถ้ากดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Del นะครับ ก็จะหมายถึงว่าไปลงที่ถังขยะครับ Recycle Bin นะครับ เราก็จะไม่เอาลง Recycle Bin นะครับ เพราะเราจะเอาออกไปเลย แล้วก็กดปุ่ม Shift แป้นคีย์บอร์ดครับ แล้วกดปุ่ม Delete นะครับ เขาก็จะบอกว่า permanently นะครับ delete the 207 item ถาวรครับ อันนี้คลิก yes ครับ 1.02 กิก ก็จะถูกลบทิ้งจนหมดนะครับ อยู่ที่ Drive C User SC App Data Local Temp จะมีบางไฟล์ที่ยังลบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้งานมันอยู่ มีการใช้งานใน Microsoft Word ตัวนี้นะครับ Microsoft Word ผมได้ใช้งานอยู่ ดังนั้นก็ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ลบคราวหน้าก็แล้วกัน คลิก Cancel ไปครับ ตัวนี้ไม่ต้องลบครับเพราะใช้อยู่ เท่านี้นะครับ มันนี่ก็จะเหลือแต่โปรแกรมที่เรายังใช้อยู่นะครับ Microsoft Word คือตัวนี้ ลองคลิกอีกทีครับว่าเหลือเท่าไหร่ในนี้นะครับ Property เหลือแค่ 40K นะครับ 68K Size on disk ก็ไม่เป็นไรครับ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ลบคราวหน้าสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ